คุณกำลังฟัง วันโอวัน พอดแคสต์ เพราะความรู้เป็นเรื่องสนุก
วันโอวัน In Focus เจาะไฮไลท์เด่น เศรษฐกิจสังคมการเมืองทั้งไทยและเทศ โดยกองบรรณาธิการ the one oh one dot world
สวัสดีค่ะ In Focus สัปดาห์นี้นะคะ ท่านผู้ฟังอยู่กับดีม ภัคจิรา มาตาพิทักษ์ กองบรรณาธิการ the one oh one dot world ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เตยวจนา วรยางกูรนะคะ บรรณาธิการ the one oh one dot world ค่ะ
ถ้าเราลองมองประวัติศาสตร์การเมืองไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ ดูเหมือนว่าความเชื่อเรื่องโหราศาสตร์เนี่ยจะยึดโยงกับการตัดสินใจหลายเรื่องอย่างแยกไม่ออกเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการดูฤกษ์ยาม สีเสื้อมงคล หรือการทำพิธีกรรมในวันสำคัญต่างๆ แม้จะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยโหราศาสตร์แทรกซึมอยู่ในทุกอณูของสังคมไทย และยิ่งมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งสำคัญเนี่ย ก็คล้ายว่าโหราศาสตร์เนี่ยจะอยู่เบื้องหลังความเป็นไปเสมอมาเลยค่ะ หรือแม้แต่การเคลื่อนไหวของขบวนการประชาธิปไตยในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะคะ ก็มีการนำโหราศาสตร์และมูเตลูมาใช้ขับเคลื่อนการต่อสู้อีกด้วย แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย หลายคนก็ตั้งคำถามมาตลอดว่าโหราศาสตร์ส่งผลต่อการเมืองไทยอย่างไร ดวงเมืองในอนาคตจะเป็นอย่างไร และเราจะสามารถสร้างประชาธิปไตยได้หรือไม่ โดยมีโหราศาสตร์เป็นตัวช่วยค่ะ วันโอวัน In Focus ในสัปดาห์นี้ เราจึงอยากชวนผู้ฟังทุกท่านนะคะ มาอ่านโหราศาสตร์กับการเมืองไทย ว่าด้วยการยุบสภาและโหราธิปไตยค่ะ โดยในวันนี้นะคะ เราจะมองผ่านบทความสองชิ้นจากเว็บไซต์ วันโอวัน คือ อ่านโหราศาสตร์กับการเมืองไทย การช่วงชิงอำนาจศักดิ์สิทธิ์ และดวงเมืองของปุถุชน เขียนโดยคุณปานิชโพสีวังชัย อีกชิ้นหนึ่งคือ ฤกษ์งามยามการเมือง การยุบสภาและโหราธิปไตย โดยคุณขวัญข้าวคงเดชาค่ะ
ค่ะดีมคะถ้าเราพูดเรื่องโหราศาสตร์เรื่องดวงเรื่องฤกษ์อะไรเนี่ยเราเราจะมองว่ามันมันเข้ามาเกี่ยวกับการเมืองไทยได้ตั้งแต่เมื่อไหร่คะมันมีเอ่อเหตุการณ์ที่แน่ชัดหรือเปล่าคะ
จริงๆ แล้วถ้าเราจะพูดเรื่องโหราศาสตร์กับการเมืองไทยเนี่ย หากหดช่วงเวลาให้แคบลงเพื่อทำความเข้าใจง่ายๆนะคะ โหราธิปไตยในหน้าประวัติศาสตร์ไทยเนี่ย เราน่าจะเริ่มต้นได้ตั้งแต่การสร้างเสาหลักเมืองในยุครัตนโกสินทร์ตอนต้น คือเป็นยุคที่มีการก่อบ้านเมืองขึ้นใหม่ มีการสร้างพระนครอยู่คนละที่กับกรุงธนบุรี ซึ่งเป็นเมืองหลวงก่อนหน้านั้น ในประเด็นนี้นะคะ คุณคมกิจซึ่งเป็นอาจารย์ภาควิชาปรัชญาคณะอักษรศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรเนี่ย เขาเล่าให้ฟังว่าในการสร้างเมืองครั้งนั้นเนี่ยมีเรื่องเล่าหลายอย่างเลยที่ส่งผลต่อความเชื่อของผู้คน และที่น่าสนใจก็คือเหตุการณ์เหล่านั้นเนี่ยสามารถพยากรณ์อนาคตได้อย่างเที่ยงตรงเลยค่ะ
ค่ะอาจารย์คมกิจนี้ได้ยกตัวอย่างไหมคะว่ามันมีเหตุการณ์ไหนชัดๆกันแน่ที่มันมีเรื่องโหราศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยค่ะ
ที่เห็นได้ชัดเลยเนี่ยเขาเล่าว่าจริงๆแล้วในปี สองสามสองห้า นะคะ ซึ่งสมัยนั้นเนี่ยเป็นสมัยรัชกาลที่หนึ่งมีการตั้งหลักเมืองเพราะว่าเป็นการเปลี่ยนพระนครใหม่ ซึ่งตั้งอยู่ข้างๆวัดพระแก้วในปัจจุบัน โดยในบันทึกเนี่ยเขาบอกไว้ว่ามีงูสี่ตัวตกลงไปในหลุมที่จะฝังเสาหลักเมือง ซึ่งพอได้ฤกษ์ฝังเสามาแล้วเนี่ยหลักเมืองก็วางทับงูสี่ตัวนั้นจนตายไปในหลุมเลยค่ะ เหตุการณ์นี้เนี่ยสร้างความกังวลใจในหมู่ขุนนางและก็พระบรมวงศานุวงศ์จำนวนมากเลยค่ะ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยกังวลว่าเดี๋ยวมันจะเกิดเหตุเพศภัยต่อบ้านเมืองหรือเปล่า ก็เลยมีการคำนวณทางโหราศาสตร์กัน โดยคำทำนายก็บอกไว้ว่าอาจจะทำให้กรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยมีอายุอยู่ได้แค่หนึ่งร้อยห้าสิบปีค่ะ
ค่ะที่จริงถ้าเราดูหนังจากจากวงวงเนอะเออมันก็จะต้องมีโหร ประจำพระราชวังซึ่งมันก็น่าจะมีมานานแล้วนะคะแต่ว่าถ้ายุคที่มันใกล้เรามาอย่างนี้มันมีมันมีหลักฐานไหมคะว่าก็ยังมีการใช้โหรใช้อะไรพวกนี้อยู่
คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าใกล้ที่สุดเลยเนี่ยก็จะเป็นตอนการเปลี่ยนแปลงการปกครอง สองสี่เจ็ดห้า ค่ะ ตอนนั้นเนี่ยคณะราษฎรหลังจากที่เปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างหลายอย่าง และแน่นอนว่าวงการโหราศาสตร์เนี่ยก็เปลี่ยนแปลงเช่นกันค่ะ ก็คือมีการยุบโหรที่อยู่ในวัง ทำให้โหราศาสตร์เนี่ยเป็นเรื่องของประชาชนมากขึ้น ทั้งนี้นะคะ การต่อสู้ระหว่างความคิดและอุดมการณ์ทางการเมืองเนี่ยก็มีการนำความเชื่อโหราศาสตร์เนี่ยมาใช้อย่างเข้มข้นและชัดเจนเลยค่ะ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดนะคะ ก็คือคณะราษฎรเนี่ยได้มีการสร้างรูปพานประชาธิปไตย แล้วก็มีการฝังหมุดคณะราษฎรที่ลานพระบรมรูปทรงม้าค่ะนอกจากนี้นะคะ อาจารย์คมกิจเนี่ยก็สรุปไว้ว่าการต่อสู้โหราศาสตร์ระหว่างชนชั้นนำเดิมกับฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยเป็นการกระจายความรู้เรื่องโหราศาสตร์ไปสู่คนข้างนอก ถึงแม้ว่าชนชั้นนำเนี่ยจะยังใช้โหราศาสตร์ในการต่อสู้อยู่เนี่ยแต่ว่าจนถึงทุกวันนี้นะคะ ฝั่งของประชาธิปไตยเนี่ยก็มีการนำโหรมาต่อสู้มากขึ้น คือในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนอกจากเป็นการต่อสู้เชิงความหมายและความเชื่อแล้วอะยังเป็นการต่อสู้เชิงจิตวิทยาด้วยหมายความว่าต่อให้เราทำไปแล้วเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นจริงเนี่ย แต่มันจะส่งผลต่อจิตใจของคนที่เชื่อเรื่องนี้แน่นอนค่ะ ซึ่งก็เป็นแนวทางการต่อสู้ที่น่าสนใจ
ค่ะก็ถ้าดูอย่างที่ที่ยกตัวอย่างมานะคะมันก็จะเป็นการใช้โหราศาสตร์ของอย่างพระมหากษัตริย์หรือว่าในเกมการต่อสู้ชิงอำนาจของชนชั้นนำใช่ไหมคะอย่างนั้นแล้ว เมื่อไหร่คะที่โหราศาสตร์เนี่ยเข้ามาแทรกซึมอยู่ในชีวิตประจำวันของคนธรรมดาค่ะ
คือจริงๆแล้วถึงแม้ว่าโหราศาสตร์เนี่ยจะถูกนำมาเป็นเครื่องมือในทางการเมืองแล้วนะคะ แต่ว่าในความเป็นจริงอะโหราศาสตร์ไม่ได้อยู่แค่สนามการเมืองเท่านั้น แต่ว่ามันยังแทรกซึมอยู่ในตำราเรื่องเล่า แล้วก็วรรณคดีมาตั้งแต่อยุธยาแล้วค่ะ คุณธีรพัฒน์เจริญสุขเจ้าของและบรรณาธิการสำนักพิมพ์พลบพับลิชชิ่งเนี่ยเขาบอกไว้ว่าในวรรณคดีเรื่องราชาธิราชที่ว่าด้วยเรื่องกษัตริย์เนี่ยมีการเขียนถึงการดูฤกษ์ยามก่อนออกศึก ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็เป็นวรรณคดีที่ถูกบรรจุในแบบเรียนไทยและยังมีอีกหลายตำรานะคะที่พูดถึงเรื่องสีนำโชคประจำวัน ซึ่งปฏิเสธไม่ได้แล้วว่าเรื่องสีนำโชคประจำวันเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยเราก็ใช้กันในชีวิตจริงอยู่แล้วด้วย นอกจากนี้นะคะ คุณธีรพัฒน์บอกว่าในยุคสมัยแล้วเนี่ยพอโลกเปิดกว้างมากขึ้นเนี่ยทำให้เราเนี่ยได้ดึงโหราศาสตร์ของประเทศอื่นมาใช้ด้วย ตัวอย่างเช่นทุกวันนี้นะคะเราก็จะมีการนำโหราศาสตร์สากลมาผสมในการคำนวณ เช่นมีการนำดาวพลูโต ยูเรนัส หรือแม้แต่เนปจูนเนี่ยมาคำนวณเพิ่มเติมด้วยค่ะ ทีนี้นะคะพอโหราศาสตร์เนี่ยไม่ใช่เรื่องของชนชั้นนำอีกต่อไปเนี่ยการกำหนดฤกษ์ยามต่างๆเนี่ยก็ถูกใช้เป็นส่วนหนึ่งของเครื่องมือทางการเมืองที่ประชาชนทั่วไปสามารถใช้ได้เองค่ะไม่ได้ขึ้นอยู่กับชนชั้นนำอีกแล้ว
เอาจริงๆก็คือทุกคนในสังคมไทยก็ใช้นะคะ ในทุกระดับทุกชนชั้น เราจะสามารถยกตัวอย่างได้ไหมคะ เรื่องการใช้ฤกษ์ยามมาเป็นเครื่องมือทางการเมืองเนี่ยว่ามีเหตุการณ์ไหนที่ เราสามารถเห็นได้ชัดเลยว่าอันเนี้ยเออมันเขาเอาเรื่องโหราศาสตร์เรื่องฤกษ์ยามเขามาใช้อะค่ะ
จริงๆแล้วเหตุการณ์ที่เห็นได้ชัดเลยนะคะก็จะเป็นเรื่องของการพระราชทานรัฐธรรมนูญใหม่ค่ะโดยหลังจากที่มีการอภิวัฒน์สยามแล้วเนี่ยชนชั้นนำเดิมนะคะก็มีการต่อสู้กับด้วยการพระราชทานรัฐธรรมนูญใหม่ในวันที่สิบธันวาคมประเด็นนี้นะคะคุณคมกฤชให้ความเห็นว่าเป็นการแย่งชิงความหมายของวันโดยแทนที่จะเลือกวันที่ยี่สิบสี่ซึ่งเป็นวันที่มีการเปลี่ยนแปลงจริงๆเนี่ยแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยโหรหลวงก็เลือกวันที่สิบธันวาเป็นวันพระราชทานรัฐธรรมนูญใหม่ค่ะ และการสร้างความหมายของรัฐธรรมนูญใหม่นะคะก็คือเป็นสิ่งที่พระราชทานมาจากกษัตริย์ค่ะซึ่งนี่เป็นการต่อสู้ในทางการเมืองและโหราศาสตร์ค่ะ
อืมก็เหมือนเป็นการสถาปนาวันสำคัญขึ้นมาใหม่แต่อยู่ที่ว่าเป็นฝ่ายไหนใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะ
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่หลายๆคนน่าจะเห็นกันชัดเจนนะคะก็คือคุณคมกฤชเนี่ยชวนตั้งข้อสังเกตว่าจริงๆแล้วอ่ะแม้แต่ในยุคปัจจุบันในพื้นที่ของกรุงเทพเนี่ยก็มีสิ่งที่หายแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปหลายอย่างเลยตัวอย่างเช่นการปิดพื้นที่สนามหลวงการถอนหมุดคณะราษฎรการย้ายอนุสาวรีย์ปราบกบฏค่ะซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นการพยายามทำลายความทรงจำสองสี่เจ็ดห้าในขณะเดียวกันก็มีการรื้อฟื้นความศักดิ์สิทธิ์ที่มีมาก่อนการเปลี่ยนแปลงการปกครองขึ้นมาค่ะ นอกจากนี้นะคะอาจารย์คมกฤชก็ได้อธิบายไว้ว่าถ้าเราเนี่ยอยากจะทำความเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันแล้วเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะไม่ทำความเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นในปีสองสี่เจ็ดห้าค่ะเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะคะคือการ พยายามดึงความศักดิ์สิทธิ์ที่เกิดขึ้นก่อนการเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยกลับมาให้หมดค่ะ ด้วยเหตุนี้นะคะแนวทางการต่อสู้ของฝั่งประชาธิปไตยจึงใช้ชื่อว่าคณะราษฎรใหม่เพราะว่าการต่อสู้ของสองสี่เจ็ดห้าเนี่ยยังไม่จบยังมีอยู่ในปัจจุบันและทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยก็เป็นการต่อสู้ที่มีนัยยะของความศักดิ์สิทธิ์และความเชื่อผสมอยู่ด้วยค่ะ
อืม คือเราก็มองนะคะว่ามันเป็นอ่ามันเป็นเรื่องการต่อสู้เชิงสัญลักษณ์ใช่ไหมคะแต่ที่จริงมันก็มีแนวคิดเรื่องโหราศาสตร์แฝงอยู่ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะประเด็นนี้จริงๆแล้วเนี่ยคุณธีรพัฒน์ก็บอกไว้ว่าแม้แต่ในปัจจุบันเนี่ยก็มีการนำโหราศาสตร์และความเชื่อมาใช้ถ้าย้อนกลับไปในปีสองห้าห้าสามนะคะการต่อสู้ของคนเสื้อแดงเนี่ยก็มีการใช้โหรชาวบ้านมาทำพิธีเทเลือดจนถึงในปัจจุบันแล้วเนี่ยที่ผ่านมานะคะก็มีการทำม็อบมูเตลูกลายเป็นมูเตลูเพื่อเสรีภาพที่ติดแฮชแท็กกันใน Twitter ค่ะ
ค่ะ ถ้าอย่างพูดถึงช่วงนี้นะคะ ที่เราก็กำลังจะมีการเลือกตั้งเนอะ อีกเรื่องนึงที่คนจะพูดถึงก็คือเรื่องการดูดวงเมือง โดยเฉพาะเวลาที่มีเหตุการณ์สำคัญทางบ้านเมืองต่างๆเนี่ย จริงๆแล้วเรื่องการดูดวงเมืองเนี่ยมันสำคัญยังไงบ้างคะ
คือจริงๆแล้วก่อนที่เราจะพูดเรื่องการดูดวงเมืองแล้วเนี่ยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยมาทำความเข้าใจระบบของการดูดวงเมืองก่อนค่ะโดยคุณกาลเก โหรเจ้าของเพจกาลเกพยากรณ์เนี่ยเขาอธิบายไว้ว่าดวงเมืองจะแบ่งตามลักษณะของดาวสองดวงได้แก่ดาวเสาร์และดาวพฤหัสบดีค่ะโดยเขาบอกว่าหากดาวสองดวงนี้เนี่ยโคจรมาเจอกันเมื่อไหร่มีความเป็นไปได้สูงมากที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญค่ะตัวอย่างเช่นอาจจะมีการเปลี่ยนราชการอาจจะมีการย้ายเมืองและอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่เขาตั้งข้อสังเกตนะคะคือเมื่อไหร่ก็ตามที่ดาวมฤตยูเนี่ยเข้ามาอยู่ในราศีเมษซึ่งเป็นลัคนาดวงเมืองเนี่ยมีความเป็นไปได้ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เช่นกันค่ะซึ่งตรงนี้นะคะคุณกาลเกเนี่ยได้กล่าวไว้ว่าดาวมฤตยูเนี่ยจะเข้ามาอีกครั้งในปีสองห้าหกแปดที่จะถึงนี้ค่ะ
เวลาเราเราพูดถึงคำว่าดวงเมืองอะค่ะ ไอ้ดวงเมืองที่เขาคุยกันเนี่ยมันมันเป็นดวงของใครอะคะ แล้วเขาดูจากอะไรคะ
จริงๆแล้วคำถามนี้นะคะเป็นคำถามสำคัญที่หลายคนมักจะถามกันก็คือจริงๆแล้วเนี่ยดวงเมืองเนี่ยเป็นดวงของใครมันเป็นดวงของประชาชนหรือว่าเป็นดวงของผู้ปกครองกันแน่คุณกาลเกเปรียบเทียบสิ่งนี้ไว้ได้เห็นภาพน่าสนใจมากเลยค่ะคือเธอบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยประเทศหรือเมืองเนี่ยก็เปรียบเสมือนบ้านของเราเมื่อคนหลายคนมาอยู่รวมกันในบ้านเดียวกันเนี่ยจึงต้องมีการสถาปนาคนขึ้นมาเป็นเจ้าบ้านเป็นคนที่มีกรรมสิทธิ์สูงสุดมีอำนาจในการตัดสินใจดังนั้นเราจึงปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเวลาที่เราดูดวงเมืองเนี่ยเราต้องดูดวงเจ้าบ้านเป็นหลักเพื่อดูว่าเจ้าบ้านคิดยังไงวางแผนจะทำบ้านแบบไหนจะบริหารบ้านอย่างไรดังนั้นแล้วเนี่ยจึงเลี่ยงไม่ได้เลยที่ดวงเมืองเนี่ยจะไปเกาะดวงของผู้ปกครองหรือคณะบริหารค่ะ
อืมค่ะ
คุณกาลเกบอกว่าโหราศาสตร์เนี่ยอาจจะบอกเราได้ว่าเวลาไหนที่สิ่งไหนจะเสื่อมสิ่งไหนจะคงรูปและเราควรปรับปรุงบ้านของเราตอนไหนตอนนี้ถ้าบ้านของเราชำรุดทรุดโทรมเนี่ยเราก็ต้องจัดการถูกไหมคะแต่ปัญหาก็คือคนรุ่นเก่าที่อยู่บ้านหลังนี้จนชินแล้วเนี่ยเขาอาจจะมองไม่เห็นปัญหาที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนี้แต่ในขณะเดียวกันคนรุ่นใหม่ที่เพิ่งจะมาอยู่บ้านหลังนี้เนี่ยเขามองเห็นปัญหามองว่าบ้านกำลังทรุดโทรมและควรจะแก้ไขค่ะ
อืมฟังดูนี่อาจจะเริ่มไม่ใช่เรื่องโหราศาสตร์แล้วนะคะ <laughs> เอาจริงๆว่าโหราศาสตร์มันมันเข้ามากำหนดชีวิตเราขนาดไหนหรืออย่างเรื่องดวงเมืองมันมันเข้ามากำหนดเราแค่ไหนคะ
คือจริงๆแล้วที่ผ่านมาคนไทยหลายคนก็จะให้ความสำคัญกับดวงเมืองกันอย่างมากเลยใช่ไหมคะแต่ว่าคุณกาลเกเนี่ยเขาเน้นย้ำว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยโหราศาสตร์เนี่ยไม่ได้เป็นตัวกำหนดชีวิตทุกคนขนาดนั้นคนที่อยู่ในเมืองต่างหากที่เป็นคนกำหนดเมืองของตัวเองค่ะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราทุกคนอ่านดวงเมืองเนี่ยเราอ่านเพื่อให้เห็นภาพรวมทั้งหมดแต่ในความเป็นจริงแล้วไม่ได้เป็นคนใดคนหนึ่งที่มีหน้าที่ขับเคลื่อนดวงเมืองนะคะแต่มันเป็นหน้าที่ของเราทุกคนคือขึ้นอยู่กับว่าเจตจำนงของใครมีกำลังมากกว่าใครมีทุนมากกว่ามีอำนาจมากกว่าก็อาจจะชนะไปเหตุผลนี้เองค่ะที่ทำให้การเมืองไทยเนี่ยมีการช่วงชิงอำนาจกันอยู่จนถึงปัจจุบัน และในวันที่บ้านเมืองกำลังถึงจุดเปลี่ยนสำคัญนะคะ ในขณะเดียวกันคนในบ้านเนี่ยก็มีความเห็นที่แตกต่างกันเรื่องการพัฒนาบ้านด้วย คุณกาลเกเนี่ยทิ้งท้ายเรื่องเจตจำนงในการเปลี่ยนแปลงดวงเมืองไว้อย่างน่าสนใจเลยค่ะ เธอบอกว่าในปัจจุบันเนี่ยมีการช่วงชิงว่าเราจะอยู่บ้านหลังนี้กันยังไง เพราะกลุ่มที่มีอำนาจเนี่ยก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นเจ้าบ้าน มีความศักดิ์สิทธิ์เราไม่อยากจะเปลี่ยนบ้านหลังนี้ให้กับใครค่ะทีนี้ถ้าเรามองเห็นความไม่ยุติธรรมในกฎเหล่านั้นแล้วเนี่ย การเปลี่ยนดวงเมืองก็คือการเปลี่ยนเจตจำนงค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการเพิ่มจำนวนบุคคลที่อยู่ร่วมกัน ถือเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้เราสามารถเปลี่ยนแปลงบ้านหลังนี้ได้ค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีเสียงข้างมาก สามารถขัดอำนาจเขาได้เนี่ย สิ่งนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราสามารถเปลี่ยนแปลงบ้านของเราได้นั่นเองค่ะ
ฟังดูแล้วการเปลี่ยนดวงเมืองเนี่ยก็เหมือนการเลือกตั้งนะคะว่าถ้าเราสามารถรวบรวมเสียงได้ว่าเรามีเจตจำนงมีความต้องการยังไงมันก็จะสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้น่าสนใจมากค่ะ ทีนี้คือช่วงนี้ก็เป็นช่วงเลือกตั้งเนาะเราก็มีบทความอีกบทความนึงที่พูดถึงเรื่องโหรเรื่องฤกษ์เนี่ยค่ะกับการยุบสภาค่ะก็คือชื่อบทความเรื่องงามยามการเมืองนะคะการยุบสภาและโหราธิปไตยไทยซึ่งเขียนโดยคุณขวัญข้าวคงเดชาค่ะซึ่งการยุบสภาล่าสุดนะคะที่เกิดขึ้นวันจันทร์ที่ยี่สิบมีนาคมที่ผ่านมานะคะก็เอาจริงๆมันอาจจะไม่ใช่เรื่องเหนือความคาดหมายทางการเมืองนะคะแต่ว่าไม่ได้มี เหตุผลที่แน่ชัดว่าที่จริงที่พลเอกประยุทธ์เลือกวันนี้มันคืออะไรกันแน่คุณขวัญข้าวก็บอกว่ามันก็มีคำอธิบายแล้วก็การวิเคราะห์ทางหลักวิชาการต่างๆอยู่หลายรูปแบบนะคะแต่ว่าหนึ่งในแขนงที่มันอาจจะไม่ได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการมากเท่าไหร่นะคะแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากก็คือโหราศาสตร์ค่ะซึ่งคุณขวัญข้าวนะคะก็มองว่าสำหรับประเทศเราเนี่ยซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความเชื่อแล้วก็ศรัทธาอย่างล้นหลามเลยนะคะโหราศาสตร์เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นปัจจัยทางการเมืองอย่างไม่มีข้อกังขาค่ะซึ่งมันมีงานศึกษามากมายนะคะที่อธิบายถึงพลวัตทางการเมืองที่มีโหราศาสตร์เนี่ยเป็นตัวกำหนดทิศทางในการตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำรัฐประหารการเปิดตัวพรรคการเมืองหรือว่าแม้แต่เรื่องการยุบสภาค่ะ ซึ่งอย่างที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้นะคะเรื่องการตัดสินใจทางการเมืองโดยอิงโหราศาสตร์เนี่ยค่ะมันก็มีคำอธิบายเบื้องหลังที่หลากหลายนะคะบางคนก็บอกว่ามันคือกระบวนการทางจิตวิทยาเพื่อผลทางการเมืองหรือว่ามันเป็นเกมการเมืองหรือบางคนก็มองว่าที่จริงเรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการเมืองเลยแต่ว่าเป็นเรื่องของวัฒนธรรมไทยที่ ผู้ปฏิบัติทั้งหลายนะเขาปักใจเชื่อแล้วก็ยึดถืออย่างจริงจังค่ะ แต่ว่าไม่ว่าเหตุผลจะกล่าวอ้างกันยังไงนะคะสิ่งหนึ่งที่เป็นที่ประจักษ์ก็คือโหราศาสตร์เนี่ยไม่เคยหายไปจากสังคมแล้วก็การเมืองไทยเลยค่ะ สำหรับเหตุผลจริงๆในการยุบสภาวันที่ ยี่สิบ ที่ผ่านมานะคะ คอการเมืองก็น่าจะทราบดีว่าในแง่หนึ่งมันเป็นเรื่องการชิงความได้เปรียบทางการเมือง เช่นการต้องการให้รัฐบาลเนี่ยอยู่ให้นานมากที่สุดก่อนจะครบวาระในวันที่ ยี่สิบสาม ก็คือ สาม วันล่วงหน้านะคะ แต่ว่าขณะเดียวกันมันก็มีเหตุผลทางโหราศาสตร์ที่ก็ชี้เช่นกันว่าวันนั้นอ่ะมันเป็นฤกษ์งามยามดีค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เรื่องงามยามดีเนี่ยมันมีความหมายว่าอะไรเหรอคะแล้วว่าจริงๆมันเกี่ยวข้องกับการเมืองไทยขนาดไหน
ก่อนอื่นนะคะคำว่าฤกษ์เนี่ยเอ่อถ้าเรามองความหมายนี้นะคะคำว่าฤกษ์เนี่ยมันมีรากศัพท์มาจากภาษาสันสกฤตค่ะ เอ่อมันหมายถึงการเคลื่อนย้ายของตำแหน่งดาวหรือกลุ่มดาวแต่ว่าในบริบทของสังคมไทยนะคะคำว่าฤกษ์เนี่ยก็ถูกนำมาใช้เพื่อการอ้างถึงช่วงเวลาที่อาจจะมีผลต่อบุคคลทั้งในทางบวกแล้วก็ลบค่ะฤกษ์เนี่ยก็เลยถูกนำมาใช้เป็นปัจจัยทางการตัดสินใจตั้งแต่ในระดับเล็กของ ปัจเจกบุคคลนะคะไปจนถึงระดับใหญ่อย่างการบริหารของกลุ่มคนหรือว่าการตัดสินใจทางการเมืองค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอ่ะพิธีเปิดงานนะคะต้อง เก้าโมงเก้านาทีหรือว่าอาจจะไปถึงการตั้งรัฐบาลเนี่ยเขาก็ ต้องมีการพึ่งพาหาฤกษ์กันทั้งนั้นค่ะนอกจากนี้นะคะก็จะมีคำศัพท์อื่นๆที่ เราอาจจะเคยได้ยินผ่านหูผ่านตากันมาบ้างนะคะเช่นคำว่าราชาฤกษ์ค่ะ คำว่าราชาฤกษ์เนี่ยก็คือ ฤกษ์มงคลสำหรับผู้ที่จะคิดทำงานใหญ่ให้สำเร็จคือเป็นฤกษ์ใหญ่สำหรับผู้มีอำนาจวาสนาคิดทำในเรื่องใหญ่อย่างพวกงานราชการงานเมืองหรือว่างานที่ต้องใช้บารมีให้ผู้คนคอยตามค่ะ ซึ่งฤกษ์ดังกล่าวนะคะก็สามารถศึกษาแล้วก็อ่านได้หลายตำราบางคนก็บอกว่าให้นำดวงเมืองเนี่ยมาคำนวณ หรือว่าบางคนก็บอกว่าให้นำวิถีของดาวมาประกอบหรือว่าให้นำวันเวลาเกิดของผู้นำผู้ปกครองบ้านเมืองหรือว่านายกเนี่ยมาคิดคำนวณค่ะซึ่งก็มีหลายสำนักให้เลือกเชื่อ ตามความพึงพอใจนะคะ อีกคำหนึ่งดีมเคยได้ยินไหมคำว่าวันธงชัย
เคยได้ยินอยู่ค่ะคำนี้
ก็จะพูดถึงเวลาเป็นวันสำคัญนะคะคำนี้คือหมายถึงวันที่ชัยชนะจะบังเกิดเหมาะแก่การกระทำสิ่งใดก็ตามเพื่อหวังผลสำเร็จมีโชคมีชัย ซึ่งคำศัพท์ดังกล่าวนะคะมาจากการศึกษาแล้วก็การบอกเล่าของกาลโยคหรือว่าการกำหนดว่าวันเวลาใดที่มันดีหรือว่าวันไหนที่มันร้ายเพื่อให้ผู้ตัดสินใจเนี่ยได้พิจารณาว่าสมควรจะเลือกวันเวลาใดโดยกาลโยคนั้นนะคะใช้กับปฏิทินไทยค่ะโดยจะเริ่มต้นใหม่หรือว่าเปลี่ยนแปลงทุกวันที่สิบหกเมษายนของทุกปีนะคะคือในในหนึ่งเนี่ยวันธงชัยนั้นก็มุ่งจะให้ความสนใจกับเรื่องชัยชนะการเอาชนะแล้วก็มันจะเหมาะกับในสภาวะที่มันมีการแข่งขันกันค่ะโดยเฉพาะในสถานการณ์ทางการเมืองที่คุกรุ่นด้วยบรรยากาศการโยกย้ายพรรคการเตรียมตัวสู่การเลือกตั้งระดับชาติเนี่ยค่ะ
คือถึงแม้ว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยจะเชื่อเรื่องโหราศาสตร์ แต่ว่าเรื่องใหญ่อย่างการตัดสินใจทางการเมืองเนี่ยเราสามารถเอาเรื่องฤกษ์มาเป็นปัจจัยหลักได้จริงๆหรอคะ
ค่ะเรื่องนี้คุณขวัญข้าวนะคะมองว่าถ้ามองสำหรับประเทศไทยนะคะที่เราก็เน้นประเพณีความเชื่อแบบว่าอ่ะ ออกจากบ้านต้องก้าวเท้าซ้ายหรือว่าสวมเสื้อวันนี้สีมงคลหรือเปล่าหรือว่าวันนี้จิ้งจกทักจะทำนี้ไหมจะออกไปดีไหมหรือว่าการมองเรื่องฤกษ์งามยามดีในพื้นที่การเมืองเนี่ยมันก็เลยไม่น่าจะใช่เรื่องแปลกค่ะซึ่งในประวัติศาสตร์ทางการเมืองที่ผ่านมานะคะเราก็จะเห็นถึงหลักฐานเรื่องการนำความเชื่อเนี่ยมาเป็นปัจจัยทางการตัดสินใจระดับชาติมากมายมีนักรัฐศาสตร์ต่างชาตินะคะเขาเคยเขียนถึงวัฒนธรรมการเมืองไทยไว้ว่าอันนี้เป็นคำในโค้ดนะคะ ราชสำนักไม่อายที่จะยอมรับว่าการตัดสินใจของพระมหากษัตริย์ขึ้นอยู่กับการคิดคำนวณทางโหราศาสตร์ซึ่งที่จริงเรื่องนี้เราก็เป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วนะคะว่าจะมีโหรในวังที่คอยตัดสินใจคอยดูฤกษ์ดูยามให้พระมหากษัตริย์นะคะ ซึ่งเอาจริงๆแล้วนะคะสื่อมวลชนไทยเองเนี่ยก็ เข้าใจความสำคัญของเรื่องฤกษ์ทางการเมืองเป็นอย่างดีนะคะก็เคยมีสื่อเนี่ยก็ไปถามพลเอกประยุทธ์นะคะเรื่องเรื่องฤกษ์กับการยุบสภาเนี่ยนะคะที่เพิ่งเกิดขึ้นพลเอกประยุทธ์ก็ออกมาปฏิเสธนะคะว่า ไม่มีการดูฤกษ์หรือว่าวันดีอะไรทั้งนั้นมีแต่ฤกษ์สะดวกหลังเคลียร์งานค้างให้สำเร็จ แต่ว่าในขณะเดียวกันนะคะก็มีกระแสข่าวลือว่าเรื่องการยุบสภาที่ผ่านมามันก็ถูกกำหนดโดยเรื่องฤกษ์ทั้งสิ้นเช่นก่อนหน้านี้ก็มีการมีความเชื่อกันนะคะเป็นข่าวลือว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะยุบสภาวันพุธที่สิบห้ามีนาคมซึ่งถือว่าเป็นเก้าวันก่อนจะครบวาระของสภานะคะซึ่งวันนั้นก็ถือว่าเป็นวันธงชัยค่ะ
อืมแล้วถ้าตัวพลเอกประยุทธ์เขาปฏิเสธเสียงแข็งขนาดนั้นแล้วเนี่ยเออแล้วเรามีความเป็นไปได้มากแค่ไหนที่วันยุบสภาเนี่ยจะเป็นการตัดสินใจโดยใช้ฤกษ์ค่ะ
ค่ะก็คุณขวัญข้าวนะคะก็มองว่ามันมันมีความเป็นไปได้สองทางเนาะ ทางแรกเนี่ยก็คือตัวแสดงทางการเมืองหรือว่านักการเมืองเนี่ย เชื่อเรื่องโหราศาสตร์อย่างจริงจังแล้วก็นำการคำนวณเรื่องวันดีมาใช้สำหรับการเลือกวันยุบสภา แต่ว่าในอีกทางนึงเนี่ยนะคะคือนักการเมืองคนนั้นน่ะที่เป็นผู้มีอำนาจตัดสินใจเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เชื่อเต็มที่แต่ว่าเขาใช้ข้อมูลโหราศาสตร์เนี่ยมาเพื่อประโยชน์ของตัวเองประโยชน์ที่ว่าก็เช่นใช้เพื่อการยุบสภาจริงโดยเป็นการเสริมกำลังใจตัวเองจากการที่อาจทำในวันที่วันที่ดีฤกษ์ที่งาม ค่ะแล้วก็การเอาเรื่องโหราศาสตร์มาใช้เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองอย่างหนึ่งก็คือมันอาจจะเป็นเรื่องการส่งสัญญาณทางการเมืองหรือที่เรียกว่าเป็นการโยนหินถามทางนั่นแหละค่ะคือถ้าเรามองได้ว่าการตัดสินใจยุบสภาเนี่ยมันเป็นเรื่องเรื่องเกมการเมืองโดยเฉพาะเลยเป็นการแข่งขันมากกว่าจะเป็นเรื่องการยึดถือเรื่องความเชื่ออย่างจริงจังนะคะซึ่งมันก็อาจจะมองได้ว่ามันเป็นการปั่นกระแส โดยฝ่ายผู้ยุบสภาเองค่ะ ที่บอกว่าโยนหินมาว่าวันนี้ดีไหมนะค่ะ
คือตั้งแต่เราคุยกันมาเนี่ยเหมือนว่าการเมืองไทยเนี่ยจะอยู่คู่กับโหราศาสตร์มานานมากเลยนะคะ แต่ว่าถ้านักวิชาการตะวันตกเนี่ยเขามาศึกษาการเมืองไทยเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ยากหรือเปล่าที่เราเนี่ยมองเรื่องโหราศาสตร์คู่กับการเมืองตลอดเลย
ค่ะ คือถ้าสมมติมีนักวิชาการตะวันตกมาศึกษาก็ก็อาจจะงงนิดนึงแบบโหคนไทยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากเลย ถึงขนาดว่ามีการศึกษาของนักวิชาการหรือว่าสื่อมวลชนต้องไปถามว่าเอ๊ะวันนี้ฤกษ์ดีหรือเปล่าคะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะอาจารย์ชลิดาภรณ์ทรงสัมพันธ์ค่ะซึ่งเป็นศาสตราจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์ธรรมศาสตร์นะคะ เคยอธิบายถึงกรอบแนวคิดของเรื่องการนำความเชื่อมาเป็นปัจจัยทางการตัดสินใจทางการเมืองนะคะซึ่งเรื่องนี้ก็อยู่ในวิทยานิพนธ์นะคะอาจารย์ชลิดาภรณ์เนี่ยก็มองว่าปัจจัยทางวัฒนธรรมแบบนี้นะคะ มีอิทธิพลอย่างมากต่อการตัดสินใจหรือว่าการกระทำของตัวแสดงทางการเมือง การจะมองข้ามปัจจัยดังกล่าวเพื่อบิดเบือนให้เข้ากับมาตรฐานของตะวันตกเนี่ย มันอาจจะกลายเป็นข้อผิดพลาดแล้วก็ทำให้ไม่สามารถอธิบายปรากฏการณ์ภายในสังคมได้อย่างแม่นยำค่ะพูดอีกแบบหนึ่งนะคะก็คือเรื่องการศึกษาประเด็นทางวัฒนธรรมโดยเฉพาะอิทธิพลของความเชื่อทางโชคลางเนี่ยมันไม่เป็นที่ยอมรับในวงการวิชาการที่ยึดติดกับองค์ความรู้ของตะวันตกเป็นสำคัญนะคะ การศึกษาด้านวัฒนธรรมทางการเมืองยึดโยงแต่กับความเข้าใจบนพื้นฐานของโลกตะวันตกเท่านั้นซึ่งแม้แต่นักวิชาการภายในประเทศหรือว่าผู้ที่มาจากสังคมที่มีความเชื่อนั้นๆส่วนมากเนี่ยก็มักจะเป็นผู้ที่มีโอกาสศึกษาแล้วก็รับอิทธิพลมาจากทางฝั่งตะวันตกใช่ไหมคะก็จะ สะท้อนภาพวัฒนธรรมสังคมตัวเองโดยเฉพาะเรื่องโหราศาสตร์หรือว่าเรื่องความเชื่อเนี่ยว่าเป็นสิ่งที่ไม่เจริญก้าวหน้าหรือว่าเป็นเป็นเรื่องที่ล้าหลังไม่ตรงกับมาตรฐานสากลค่ะ ฉะนั้นนะคะงานศึกษาหลายหลายชิ้นของไทยเลยนะคะก็เลยจะกล่าวถึงโหราศาสตร์แล้วก็การนำความเชื่อมาใช้ในเชิงลบค่ะเช่นการพูดถึงการใช้โหราศาสตร์ในฐานะที่เป็นเครื่องมือทางการเมืองหรือว่าเป็นวัฒนธรรมแบบไทยๆที่มันไม่ตรงตามมาตรฐานสากลค่ะ
แต่ว่าถ้าเอากันจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดกันตามตรงการตัดสินใจเรื่องใหญ่ในบ้านเมืองเราเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องของเหตุผลทั้งหมดอยู่แล้วหรือเปล่าคะ
ก็อาจจะใช่นะคะโดยเฉพาะเอ่ออาจจะขึ้นอยู่กับผู้นำแต่ละคนด้วยนะคะว่าเป็นคนที่สามารถใช้เหตุผลได้หรือเปล่า ซึ่งเรื่องนี้นะคะคุณขวัญข้าวเนี่ยก็มองว่าสำหรับสังคมไทยเนี่ย อำนาจแล้วก็การตัดสินใจทางการเมืองต่างๆเนี่ย มักจะได้รับความชอบธรรมด้วยเหตุผลที่มันมันไม่ใช่เหตุผลนะคะ แต่ว่ามันเป็นความชอบธรรมด้วยเอ่อเหตุผลทางปัจจัยของวัฒนธรรมและความเชื่อ เช่นเราก็มีความเชื่อนะคะว่า ต้องเป็นผู้มีบุญญาธิการมากถึงว่าจะได้ขึ้นดำรงตำแหน่งที่สูงอะไรพวกนี้ค่ะ ซึ่งปัจจัยด้านโหราศาสตร์เนี่ยมันอาจจะเข้ามามีส่วนกำหนดพฤติกรรมทางการเมืองมากกว่าเหตุผลแบบที่ทฤษฎีรัฐศาสตร์กระแสหลักอธิบายได้ด้วยค่ะ ซึ่งการเลือกวันยุบสภาด้วยเหตุผลด้านโหราศาสตร์เนี่ย คือมันอาจจะดูไม่มีเหตุผลหรือว่าไม่มีสาระเอา แต่ว่ามันเอาจริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจของคนไทยจำนวนมากนะคะ ยังไม่ต้องพูดถึงว่า คนไทยจำนวนมากก็มองว่ามันเป็นเรื่องปกติด้วยซ้ำ แต่ว่าสิ่งที่น่าคิดก็คือการตัดสินใจในระดับชาติที่มันส่งผลกระทบต่อประชาชนทั้งประเทศน่ะ มันเหมาะสมแล้วหรือไม่ที่เราจะใช้ปัจจัยทางความเชื่อเป็นตัวตัดสินค่ะ ซึ่งคุณขวัญข้าวนะคะ ก็บอกว่าการจะเข้าใจพฤติกรรมแล้วก็การตัดสินใจ ครั้งใหญ่ระดับชี้เป็นชี้ตายทางการเมืองของเอ่อผู้บริหารหรือว่าผู้ปกครองเนี่ยเราไม่สามารถจะตัดปัจจัยเชิงวัฒนธรรมเนี่ยทิ้งไปได้เลยนะคะ ต่อให้เอ่อเรื่องความเชื่อหรือว่าปัจจัยทางวัฒนธรรมเหล่านั้นมันจะดูไม่สมเหตุสมผลในทางทฤษฎีการเมืองแบบตะวันตกแค่ไหนนะคะ ซึ่งในแง่นี้นะคะ คุณขวัญข้าวก็เลยบอกว่าอยากจะทดลองเสนอสนุกสนุกว่าเราอาจจะลองมองใหม่ไหม ลองมาทำความเข้าใจการเมืองไทยผ่านแว่นโหราธิปไตย คำนี้นะคะ ก็เป็นคำที่เอาคำว่าโหราศาสตร์มาผสมกับคำว่าอธิปไตย ซึ่งสองเรื่องเนี้ยที่จริงแล้วมันมันแยกกันไม่ออกหรือเปล่า อันนี้ก็คุณขวัญข้าวก็ทิ้งไว้แบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเรามอง การเมืองไทยผ่านโหราธิปไตยเนี่ย เราอาจจะ ไม่แปลกใจที่ว่าเราเราเห็นนักการเมืองผู้บริหารหรือว่าภาครัฐต่างๆเนี่ย มีการคำนวณทางโหราศาสตร์ ควบคู่ไปพร้อมกับการประเมินกลยุทธ์ทางการเมือง เหมือนที่มันก็ปรากฏอยู่ในสังคมไทยปัจจุบันทุกวันนี้ค่ะ
ค่ะก็จากที่คุยกันมาก็จะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าเรื่องของโหราศาสตร์เนี่ยเป็นเรื่องที่ยึดโยงกับการเมืองไทยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยยิ่งในช่วงเวลาสำคัญแบบนี้นะคะก็ใกล้จะถึงการเลือกตั้งแล้วเนาะก็อยากจะเชิญชวนให้คุณผู้ฟังทุกท่านนะคะลองสังเกตหลายๆพรรคการเมืองที่อาจจะใช้เรื่องของโหราศาสตร์หรือว่าเรื่องของฤกษ์งามยามดีเนี่ยมาใช้ในการเลือกตั้งครั้งนี้ด้วยค่ะ และนี่คือรายการ หนึ่งศูนย์หนึ่ง In Focus คุณผู้ฟังสามารถติดตามผลงานที่เกี่ยวข้องได้ที่เว็บไซต์ the หนึ่งศูนย์หนึ่ง ดอท เวิลด์ และสามารถติดตาม หนึ่งศูนย์หนึ่ง In Focus ได้ทุกสัปดาห์ทาง the หนึ่งศูนย์หนึ่ง ดอท เวิลด์ วันนี้ดิฉันภักจิรามาตาพิทักษ์
ค่ะ แล้วก็เตยวจนาวรยังกูลค่ะ
พวกเราขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ